สวัสดีค่ะเด็กๆ และผู้ปกครองที่น่ารักทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันกับครูพี่ล้าครูพี่แจ๋วและครูพี่โบ ในรายวิชาภาษาไทยเช่นเดิมเลยนะคะ ค่ะวันนี้เรามาเรียนเรื่องมาตราตัวสะกดตัวใหม่ แต่ก่อนที่เราจะขึ้นตัวใหม่ครูล้าขออนุญาตอธิบายนะคะ แล้วก็ทบทวนความรู้เดิมเนาะตั้งแต่นะคะมาตราตัวสะกดแรกที่เราเรียนคือมาตราแม่กอกานะคะ มาตราแม่กอกาคือคำที่ไม่มีตัวสะกดถูกไหมคะสองคือมาตราแม่กง มาตราแม่กงคือคำที่มีงองูเป็นตัวสะกดตัวเดียวเท่านั้นนะคะสามคือมาตราแม่กลมปิดปากด้วยนะลูกนะ มาตราแม่กลมมีตัวมอม้าอยู่ข้างหลัง นั่นหมายความว่ามอม้าเป็นตัวสะกด และล่าสุดวันจันทร์ที่ผ่านมาเราเรียนเรื่องมาตราแม่เกิลถูกไหมคะ อ่านออกเสียงให้ชัดนะคะ มาตราแม่เกิลนะคะ มีวอแหวนเป็นตัวสะกด และวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องมาตราแม่เกย ซึ่งมีอะไรเป็นตัวสะกดเอ่ยใครรู้บ้างคะ อาฮ่าน่ารักมากนะคะ มาตราแม่เกยจะมียอยักษ์เขี้ยวใหญ่เป็นตัวสะกดนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นใครอยากรู้ว่า เอ๊ะข้อจำกัดของมาตราแม่เกยมีอะไรบ้างนั้น และมันมีคำว่าอะไรบ้างนั้นนะคะ เราไปเรียนรู้พร้อมกันได้เลยค่ะ
มาตราแม่เกย เป็นคำที่มียอยักษ์เป็นตัวสะกดตัวเดียวเท่านั้น เช่น ขาย เนย อร่อย ขยาย เป็นต้น เรามารู้จักกับตัวอย่างคำที่อยู่ในมาตราแม่เกยกันค่ะ คำที่หนึ่ง คำว่าป้าย สะกดว่า ป อ ายอ ปาย ไม้โท ป้าย คำที่สองคำว่ามวย สะกดว่า ม อัว ยอ มวย คำที่สามคำนี้นักเรียนเคยได้ยินไหมคะคำว่าสร้อย สะกดว่า สอ รอ อยอ สอย ไม้โทสร้อย สำหรับภาระงานวันนี้มาตราแม่เกยนะคะ ชื่อใบงานคำแม่เกยมีคำอะไรบ้างนะคำชี้แจงคือหลังจากที่นักเรียนชมวิดีโอการสอนมาตราแม่เกยแล้วนะคะ ให้นักเรียนเขียนคำที่อยู่ใน มาตราแม่เกยมาคนละ 5 คำ โดยเขียนตัวบรรจงเต็มบรรทัด ซึ่งตัวอย่าง Kru'Lah เขียนไว้แล้วคือคำว่ายาย ให้ลูกหาเพิ่มเติมอีก 5 คำ ที่อยู่ในมาตราแม่เกย ซึ่งมียอยักษ์เป็นตัวสะกด แต่ <gasps> ไม่ใช่คำที่ผสมด้วยสระเอียนะคะ เช่นคำว่าเสีย คำว่าเมีย มันมียอยักษ์ก็จริง แต่ยอยักษ์ตัวนี้คือยอยักษ์ที่มาจากสระเอีย ไม่ใช่ตัวสะกด เพราะฉะนั้นอย่าเอาสระเอียใส่ลงไป ใครใส่ลงไปถือว่าผิดนะคะ เขียนด้วยลายมือตัวบรรจงเต็มบรรทัด พร้อมกับระบายสีให้สวยงามนะคะ คุณครูรอดูผลงานของพวกหนูอยู่นะ เจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ